มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกัน มากินข้าวป่า ได้ก้อย ได้อัน ต้ม ได้ก้อยมากินจ้า มันบ่ได้กินโดน คิดอยาก กินมันจั่งซี้ล่ะเนาะ โอ้ย นั่งอันปูสาดมันก็บ่เรียบเนาะ มันแดด บรรยากาศมัน บรรยากาศบ่มาสวยนำแน่ล่ะ มันบ่ฮ่มเลยจ้ะ มันแดด มันเอา <laughs> บ่ตำบักหุ่งแล้ว ตำบักหุ่งดู๋ละ เปลี่ยนแนวบ้าง ข้าวเที่ยงได้มาฮอดกะเที่ยงพอดี เดิงดับเดิงดับ ถ้วยเหี่ยซะแล้วเนาะ ต้มเหี่ยสิว่าจั่งใด <laughs> ข้อยก็อยากหัวอยู่นะ
เอาถุงใส่ปลา
อ้าว ก็บ่มีถุงขยะเลย เอาถุงบักเขือไปเด่น ผักก็มีเด้อพี่น้อง อุ้ย มีลูกโดด กินจั่งซี้ล่ะเนาะ มันบ่ได้แบบว่าคืออยู่เฮือนเนาะ เฮามาข้างนอก มีอันนี้นำ ย่าง นมย่าง นัวครบ โอ๊ย
เอาถุงบักเขือออกมา เอาใส่กับผัก ใส่ปลาเลย
มาตกปลา มันแดดแฮงจ้ะ มันแดดแบบ บ่ได้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งดอก ถ่ายอันนี้ อันนี้ก็กินคาถุงแล้วเนาะ ส่งลูกสาวไปโรงเรียนแล้วก็เฮ็ดเวียกแล้ว แล้วก็มา นึ่งข้าวมึง นึ่งข้าวปานว่ามากินเป็น 10 คนนี่ กินมันง่ายๆ อยู่แล้วเนาะ <laughs> หิวข้าวแฮง ข้าวเช้าบ่ทันได้กินเลยนี่ บ่มีแนวดับคาวดอกเด้อจ้ะ มันยามกลางเว็นเนาะ บ่คือยามแลงมันสิเมาแดด มา กินก่อนเลยเหรอ แบบแซ่บ
นี่ตัวใหญ่กว่าหมู่ อร่อย
ถ่ายยัง
เอา ถ่ายเอง
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วเหรอบ่
วันนี้แล้วก็ถ่ายอยู่
เพราะว่ามันจะไลฟ์สดมาให้
โสดก่อนยัง ซ้ำสิมาฮอดหม่องถ่ายจนแหลหมด แซ่บคือเก่าแมงวัน
ขมดี
ก้อยขม คนหลายๆ จ้ะมื้อนี้ เขาตกปลาอยู่แจพุ้น ข้างๆ กันนี่ก็ตกได้ แซ่บ ใส่เลือดให้เขาเจ้าใส่เลือดหน่อยหนึ่ง ปากน้ำ เออ เขาเจ้ากินข้าวนำ โดด เผ็ดแท้ แมงวัน เรากินเท่าไหร่แมงวัน บักพริกเผ็ดนะ
กินข้าวป่าเด้อพี่น้อง แต่ป่าแต่ดง
หอนเนาะ ถ้ามาสวยบรรยากาศบ่ดีคือจั่งช่วงเช้าๆ มันแดด
มาเช้างามมาเลย เขียวดี
บ่แม่นมาหยังนะ ตั้งใจมาถ่ายคลิปซื่อๆ มาเบิ่งธรรมชาติ มันอยู่แต่ในเมืองเนาะ ในกรุงเทพฯ มันบ่เห็นอันป่าเห็นหยัง แค่ขี่รถออกมานอกเมือง เสียงนก เป็นคือบ้านเฮาเลย นั่งพับเพียบให้เพิ่นเบิ่งก่อน นั่งไปขัดสมาธินะ นั่งได้บ่โดน นั่งมัน อันนี้มันบ่ถนัดแหม นั่งพับเพียบ บ่ได้ดอกพี่น้อง กินข้าวบ่แซ่บ ยังสิทำยากเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อจ้ะ ตัวของไอ้ว่างหันมันสะเทือน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็สิล่ำลาแล้ว ขอบคุณหลายๆ จ้า